เป็นเน็ตไอดอลรีวิวอาหารหน่อยสิ อาหารเป็นไงบ้างคะร้านนี้
อร่อย ร้านเนี้ยอร่อยมาก
เราสั่งมากี่อย่างคะ
สี่อย่าง
มี ยำถั่วพ
มีอ่ะ
ู
ยำลำโพงต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่
ทอดมันปลากาย ผัด อะไรนะผักหวานกุ้งสด อร่อยจริงอ่ะ อร่อยมาก
นี่คือมากันสามคน น้องสาวไปนอนแล้วหนึ่ง
ใครอยากมาก็มานะอร่อยนะ
วิธีเน็ตไอดอลปะ
ใครอยากมาก็มาอร่อยจริงนะ
นี่ใช่เป็นยูทูบเบอร์ปะคะ
อยากเป็นนะ
นี่นะ ร้านปลาเขื่อนทองผาภูมิอร่อยจริงไม่จกตา นี่เบิ้ลข้าวสองถ้วยอ่ะ คุณนายบอกว่าอยากเก็บน้ำอันนี้กลับบ้าน
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะต้มข่าไก่อร่อยอ่ะ อร่อยจนอยากเก็บน้ำต้มข่าไก่กลับบ้านเนี่ย
อ่ะถ้ามาทองผาภูมิต้องอย่าลืมแวะร้านไหน
ถ้ามาทองผาภูมิ อย่าลืมแวะ ร้าน อะไรนะปลาเขื่อน
ร้านปลาเขื่อน
ทองผา ทองผาภูมิ อร่อยจริงจ้ะ
อันนี้ไม่ได้
อย่าลืมแวะนะอร่อยนะ
เอออันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่บอกว่าอร่อยจริงจริง
ทอดมันปลากายนี่อร่อยมากอร่อยมากเลยอะผักปลากายอ่ะ อร่อย
เยื้องทำไมพูดเยื้องทำไมพูดแอปทำไมอ่ะ ปกติพูดเหนื่อยมากเลยนะปกติพูดแอปอ่ะ โอเคบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
อร่อยจริงไม่จกตาไม่ติงนังนะจ๊ะ
네 손을 잡고 싶어 one day one day 입술을 맞고 싶어 one day one day.